จานอร่อยจานแรกของเรานะคะ จะเป็นแกงกะทิหยวกกล้วยที่ใส่ปลาเทโพย่างพริกแกงเขาเป็นประมาณไหนคะ
ก็เหมือนแกงส้มทั่วไปแต่ใส่กะทิ
ค่ะ มีปลาร้าด้วย
ใช่ โขลกลงไปกับพริกแกง
อู้แม่เริ่มจากอะไรดีคะ
ตะไคร้ก่อน
ประมาณไหนคะประมาณนี้ไหม
เอาใหญ่กว่านี้หน่อย
หรือ อ๋อประมาณนี้หั่นแบบหนาหน่อยเทลงไปหยวกกล้วยนะคะ หนูหั่นไว้แล้วก็แช่ไว้ในน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไม้วิเศษลงไปเอาใยเขาออกมาใช่ไหมคะแม่นี่จะได้ไม่ไปพันคอเวลาที่เรากินเนาะได้พริกแกงเราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่จ้ะ
เราใช้เป็นเนื้อปลาล้วนๆนะคะ แล้วก็เป็นปลาที่เราเอาไปรมควันมาแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
ปกติถ้าเป็นแกงหยวกกล้วยเขาใช้ปลาเทโพกันเหรอคะทำไมอะแม่
ปลาสวายก็ได้เนื้อมันเยอะก้างไม่ค่อยมี
อ๋อ อืมแล้วมันด้วยเนาะ
จ้ะ
เราจะเริ่มจากอะไรดีคะแม่
เอากะทิ
หนูหยิบให้เองวันนี้หนูเป็นลูกมือหัวกะทิไปก่อนนะคะตามด้วยพริกแกงนะคะหมดถ้วยเลย
แล้วเราก็ใส่หยวก เพราะปลาเรามันสุกแล้ว ใส่ทีหลังได้
เราละลายพริกแกงก่อนนะคะปกติแกงหยวกตอนนี้แกงเราเดือดแบบจัดๆแล้วนะคะเราจะใส่หยวกกล้วยลงไปเลยพริกแกงนี่หอมมากนะคะหอมเป็นแบบกลิ่นปลาร้ามาก่อนเลยแล้วเราจะปรุงรสกันแล้วไม่ต้องช้อนด้วยไปเลยน้ำปลานะคะ
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
น้ำตาลนี่ค่ะน้ำตาลทรายโอ้หยวกเขาเปลี่ยนสีเลยอะ
ใกล้จะสุกแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสี
รอหยวกสุกนะคะให้แกงเขาเดือดอีกสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปลาย่างลงไปค่ะไปแล้วโอ้โหพอลงไปปุ๊บแยกไม่ออกเลยอะไรปลาอันไหนหยวกนะคะตอนนี้เราใส่ใบชะพูกับยอดชมลงไปนะคะสีสวยมากแล้วก็กลิ่นนี่คือหอมมากเลยปิดท้ายเพื่อความมันใช่ไหมคะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะคะแกงกะทิหยวกกล้วยน่ากินมากๆ แกงหยวกก่อนดีกว่า ปลาเลยค่ะแม่ค่ะ
อร่อยอร่อย
เอาหยวกด้วยค่ะแม่หยวกหยวกหยวกชิมแกงหยวกกล้วยนะคะที่ใส่ปลาย่างด้วย แกงหยวกอร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
หอมมาก หอมเป็นกลิ่นของปลาย่างเพราะว่าเราลมควันนะแม่เนาะไม่ได้เผ็ดโดดไปเลยจะรสชาติแบบนวลๆนะคะมันกะทิมีเผ็ดนิดๆแล้วก็เค็มหวานส่วนตัวหยวกอะนุ่มนิ่มไปเลยแต่ว่าเขาดูดน้ำแกงเข้าไปด้วยอร่อยมากเลยอะแล้วหอมด้วยกลิ่นของปลาย่างเด่นสุด
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ